สวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านนะครับพบกับผมอีกครั้งนะครับน้าเต่านะครับกับช่องตกปลากับน้าเต่านะครับ วันนี้ครับรีวิวจัดเต็มนะครับพบกับเจ้านะครับ 2021 ครับ Alpha SV TW 800 นะครับ เป็น 800H นะตัวนี้ โอ้โห ก็เป็นตัวหนึ่งที่ยอดนิยมเลยนะครับ ในช่วง ปีที่แล้วนะช่วงปีที่แล้วนะลามมายันปีนี้นะ ก็เป็นรอกที่ เป็นกระแสพอๆกับเจ้าทาทูล่าเลยนะครับ ก็วันนี้ได้มีโอกาสเป็นเจ้าเข้าเจ้าของมันแล้วนะฮะแบบตัวนี้เป็นมือหนึ่งนะครับ ขอบอกนะ อ้าววันนี้รีวิวจัดเต็มนะเดี๋ยวพามารู้จักกับเจ้า Alpha SV TW นะ 2021 นะเดี๋ยวมาเจาะลึกกันนะครับว่า เจ้ารอกตัวนี้นะครับ มีดียังไงนะฮะมันเจ๋งยังไงนะถึง นานาหลายท่านถึงเลือกใช้มันนะฮะ ก็เดี๋ยว ก่อนจะมารีวิวรอกนะเดี๋ยวมาดูสเปคข้างกล่องก่อนนะสเปคข้างกล่อง ขอให้อะไรมาบ้างนะกล่องสวยงามนะครับ ข้างกล่องก็พิมพ์ Alpha SV TW 800H นะ เดี๋ยวมาดูเทคโนโลยีที่เขายัดมานะกับเจ้า Alpha ตัวใหม่เนี่ยว่ามันเจ๋งเป้งแค่ไหนมีอะไรบ้างนะก็ จากที่สังเกตดูก็มีนะครับทางด้านของHyperdrive Design นะก็เป็นรอกตั้งแต่ปี 2020 ขึ้นมานะฮะ ก็จะเป็นในซีรีส์ของ Hyperdrive Design นะทาง Daiwa เขา เป็นเทคโนโลยีของ Daiwa นะเป็นก็จะมีทางด้านของ Hyperdrive DigiGear นะ ก็เป็นการออกแบบฟันเฟืองเกียร์แบบใหม่นะให้มีความ smooth นะครับความแข็งแรงเพิ่มขึ้น Hyper Torque Clutch นะ Hyper Torque Clutch ก็คือ ชุดยกนะชุดกด free spool นะมีการออกแบบให้แข็งแรงนะครับแข็งแรงขึ้นแล้วก็กดเบาขึ้นกด เบานะกดเบาขึ้นนะครับ Hyper Armate Housing นะครับก็เป็นทางด้านของชุด frame ตัว body นะตัวฝาข้างนะที่มีความแข็งแรงขึ้นแล้วก็เบานะครับ TWS นะครับชุดเกียร์สายครับก็เป็นที่ ฮือฮานะที่เป็นที่ฮือฮามากนะครับช่วงหลายๆปีที่ผ่านมากับเจ้า T-Wing System นะ SV Concept นะระบบ spool ก็ เดิมๆเหมือนเดิมนะฮะแต่จะดีขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวมาเจาะลึกกันนะก็ ตัวนี้นะเป็นรอบ7นะครับ น้ำหนัก175กรัมโอ้เบามากนะ กำลังเบรกให้มาที่ 4.5 กิโลนะครับก็ แล้วก็มีลูกปืนมาให้7ตลับนะ ส่วนเรื่องสเปคสายขอไม่พูดแล้วกันนะ ส่วนใหญ่ก็ใส่ PE กันนะก็เดี๋ยว มาดูเจ้าตัวรอกดีกว่านะครับ ตัวรอกนะครับ มีการดีไซน์ที่ เปลี่ยนไปนะเปลี่ยนไปค่อนข้างจะ พอสมควรเลยนะครับจากตัว Alpha รุ่นเก่าๆนะ ส่วนชุดที่สร้างชื่อให้กับซีรีส์ Alpha ก็คือ Alpha ม่วงนะ103นะครับ Alpha Ito นะครับ Alpha Type F อะไรนะโหพวกนี้ เยอะนะนี่ดู body ครับชุดฝาข้างนะดูความสวยงามของเขา นะครับเนี่ย ดูนะครับ หมุนนี่นุ่มเนียนเลยนะ Star Deck ก็มีคลิกเสียงนะ Star Deck เป็นไซออนเหมือนเดิมนะครับ เป็นไซออนเหมือนเดิม นะครับชุดกระจังหน้านะ จุดหลักๆนะที่ผมเห็นว่าเปลี่ยนไปนะ จะมีชุดปรับหน่วงเนี่ยชุดตัวไอ้ปรับแกน spool เนี่ย มันทำมาเป็นรุ่นใหม่ดีเหมือนของ ซีเรียนเลยนะของซีเรียนคล้ายๆกันนะครับ แล้วก็ฝาข้างนะฮะจะไม่มีตุ่มปรับตรงนี้แล้วนะ ยุคเก่าๆยังเป็นปุ่มปรับตรงนี้อยู่นะ ปุ่มปรับแม่เหล็กนะแม่เหล็กจะตัวปุ่มปรับแม่เหล็กจะถูกย้ายลงมาอยู่ด้านล่างนะ นะฮะ ปรับง่ายกว่าเดิมนะ อย่างเงี้ยดีนะผมชอบนะ แขนหมุนฮะ มันหมุนลุ่มหมุนเนียนนะที่วิ่งรู้สึกจะมีขนาดเล็กลงกว่าพวกตระกูล ทาทูล่านะจะเล็กกว่านะครับ ดูฮะ เล็กกว่านะ เล็กกว่าซีเรียนด้วย ใครอยากดูซีเรียนนะผมทำไว้ให้แล้วในช่องนะไปดูกันเองนะฮะ นะส่วนใหญ่ก็มีประมาณนี้นะตัวมันก็เล็กนะ เข้ามือดีอะชอบอะ เนี่ย เข้าท่านะ <laughs> อยากลองใช้แล้วนะครับ นะที่ตัวรอกก็มี พิมพ์นะครับ Alpha SV แล้วก็รอบ 7.1 นะ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับรูปลักษณ์ภายนอกนะ ก็สวยงามนะครับสวยงาม เทียบกับเจ้าทาทูล่านี่เดี๋ยวมีรอกเทียบหน่อยมีทาทูล่าอยู่ นะครับเทียบกับเจ้าทาทูล่านะครับ เดี๋ยวจับเป็นถนัด นะครับเทียบกับเจ้าทาทูล่านะ ตัวมันก็พอๆกันเนาะ แต่อัลฟามันเล็กกว่านิดๆเนี่ย อัลฟามันเล็กกว่านิดๆนะครับ มันโฉบเฉี่ยวกว่านะมันคนละซีรีส์กันซีรีส์อัลฟามันสูงกว่านะ แต่เหมาะกับงาน ที่ไม่หนักมากนะ เดี๋ยวดูกันนะครับเห็นนานาบางท่านเอาไปตีชะโดกันนะครับ ผมเห็นนานาบางท่านเอาไปตีชะโดนะ มันจะเล่นงานหนักได้หรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวมาดูภายในกันดีกว่านะครับรีวิวจัดเต็มนะเราต้องรื้อนะครับ ถ้าไม่รื้อไม่ใช่รีวิวจัดเต็มนะ อ่ะก็เวลาถอดรอกสักครู่นะมีอะไรที่ น่าสนใจนะครับกับเทคโนโลยีภายในและจุดไหนที่น่าจะอัปเกรดเพิ่มเติมได้เดี๋ยวมาดูกันนะครับขอเวลาแกะรอก สักครู่เดียว เอาละครับหลังจากที่ ใช้เวลารื้ออยู่ พอสมควรนะก็ตอนนี้รอกเราก็เป็นชิ้นๆแล้วนะฮะ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันไล่กันทีละจุดเลยดีกว่าเดี๋ยวดูจากตัว body ก่อน ตัว body นะครับ นี่นะครับ มีการออกแบบชุดของระบบของ Hyper อะไรนะเดี๋ยวขอดูโพยแป๊บนะฮะ Hyper Torque Cut นะฮะ Hyper Torque Cut ก็คือชุดยกนะชุดยกเขาออกแบบมาแข็งแรงนะครับแข็งแรงขึ้นนะครับเบาขึ้นนะกดง่ายนะครับกดง่ายขึ้นนะครับ ผมไม่ได้ออกแรงกดเยอะเลยนะไอ้นี่หลุดซะแล้วอ๋ออันนี้ถอดได้นะ นะครับก็ เนี่ยครับก็จะให้กดง่ายนะครับ กดเบาขึ้นนะฮะ ตัวทีวีผมไม่ได้ถอดมานะขี้เกียจถอดนะครับมันต้องถอดชุดยกออกมาทั้งหมดนะ อันนี้ก็เป็นตัว body นะครับ ทำออกมาได้งานดีนะงานค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ จุดต่อไปนะครับฝาข้างนะฝาข้าง นะครับก็มีลูกปืนกันกลับอยู่ภายใน1ตัวนะ ฝาข้างนะเป็นน่าจะเป็นอลูนะ น่าจะเป็นอลูนะ อ่ะ ฝาข้าง ข้างหนึ่งนะมีลูกปืนอยู่1ลูกนะครับแล้วก็เป็นชุดแม่เหล็กนะครับ ชุดแม่เหล็กนะครับปรับได้20ระดับนะครับ ต่อไปนะครับมาดูจุดที่น่าสนใจนะฮะ ก็จะมีในเรื่องของ Hyper Digi Gear นะ Hyper Digi Gear ก็ ว่าในเรื่องของระบบเฟืองนะก็เดี๋ยวมาดูเฟือง ขับนะเป็นทองเหลืองนะครับทองเหลืองนะครับ ซี่เฟืองใหญ่มากนะครับ ใหญ่นะครับหนานะครับไม่แหลมนะซี่เฟืองไม่แหลมนะ ซี่เฟืองจะเป็นเหลี่ยมๆนะ ดูให้ความแข็งแรงดีนะครับ ค่อนข้างใหญ่นะ วัดขนาดไหมวัดขนาดไหมเดี๋ยวจะมีคำถามว่า เฟืองขนาดเท่าไหร่ตัวไหนไปใส่ได้บ้างผมก็ไม่รู้นะ เดี๋ยววัดขนาดไว้ให้แล้วกัน นะครับ เดี๋ยวมาวัดขนาดเฟืองกันนะฮะก็ ความโตนะครับความโต อยู่ที่ 36.48 นะ 36.5 36.5 นะประมาณนะ36.5 นะครับ ความหนานะครับ 3.8 โอ้โหหนาตึ๊บนะฮะเฟืองไม่ต้องห่วงนะแข็งแรงทนทานแน่นอนนะครับเฟืองขับ เฟืองพีเนียน นะครับเฟืองพีเนียนสีไม่เหมือนทองเหลืองเลยนะครับแต่น่าจะเป็นทองเหลืองแหละหรือเป็นสแตนเลสอันนี้ผมไม่รู้นะเห็นไหมเอ่ย นะครับ สีจะประมาณนี้นะเฟือง ซี่ใหญ่มากนะครับหนาด้วยนะหนาด้วย หนาด้วยนะเดี๋ยววัดดูที่หนาเท่าไหร่วะเนี่ยลองดูนะ 0.79 0.8 นะประมาณ 0.8 นะโหหนาเกือบมิลเลยนะฮะ หนาเกือบมิลเลยนะเฟืองพีเนียนนะครับความหนานะครับ ความโตนะครับโต ช่วงนี้4 มิล 4.3 นะฮะ ก็ถือว่าเถื่อนเอาเรื่องอยู่นะฮะ งานชะโด ผมบอกได้เลยสบายนะสบาย นะครับสบายเลยนะครับ แต่รอกจะจุสายได้น้อยไปหน่อยนะจะไปใส่ PE 3อะไรอย่างนี้ก็ไม่แนะนำนะฮะ สัก PE 2นี่ก็น่าจะเหลือๆแล้ว จุดต่อไปนะครับ มาดูในส่วนของ spool ดีกว่า spool SV นะครับ spool SV นะครับนี่นะครับ ก็จะมีเขียนคำว่า SV spool แล้วก็ขนาดบรรจุสายนะ นี่ก็คือระบบ SV นะ ข้างในเขียนอะไรเนี่ย Alpha SV TW RCS อ๋อเป็น spool จากค่ายของ RCS เหรอ หรือยังไงอันนี้ไม่แน่ใจนะ SV 800นะ นี่ก็ระบบถ้วยนะ ครับนี่คือระบบ SV นะเวลามีแรงบิดนะมันจะยกตัวนะฮะถ้วยจะยกตัวออกมานะเพื่อ สร้างแรงหน่วงนะสร้างแรงหน่วงเข้าไปในชุดแม่เหล็กแล้วก็กำลัง ชะลอสายจะเพิ่มขึ้นนะประมาณนี้นะ ในส่วนของชุดผ้าเบรกนะครับก็จะเป็น เหมือนประเก็นแผ่นหนึ่งนะแล้วก็เป็น แผ่นอะไรนะเขาเรียกอะไรนะแผ่นคาร์บอนนะคาร์บอนแผ่นหนึ่งนะครับ ซึ่งแผ่นล่างเนี่ย เดี๋ยวเทียบกับผ้าเบรกแผ่นล่างยังอยู่ไหมของทาทูล่านะครับซึ่งจะเล็กกว่านะ เทียบกับแผ่นล่างของทาทูล่านะ แผ่นเบรก ของทาทูล่าตัวล่างกล้องไม่โฟกัสเลยนะฮะ นี่นะครับ ตัวบนจะเป็นของทาทูล่านะครับนี่ตัวนี้เป็นของ Alpha SV นะที่เห็นว่าเล็กกว่ากันเยอะเลยนะฮะ เล็กกว่ากันเยอะเลยนะก็ น่าจะเป็นในเรื่องของกำลังเบรกแล้วครับ ทาทูล่าเป็นรอกที่ ใหญ่กว่าก็ให้กำลังเบรกที่มากกว่านะ อันนี้เป็นรอกเล็กก็ใช้ตัวนี้ก็พอแล้วนะ แต่เดี๋ยวผมจะเปลี่ยน <laughs> นะครับ โอ้โห เรื่องเฟืองนี่ผ่านแน่นอนนะ มาดูในจุดของลูกปืนหน่อย7ลูกนะ7ลูก ก็มีให้มาเป็น CRBB 2 ลูกนะครับ เป็น CRBB 2 ลูกเลย นะน่าจะ2ลูกนะลูกนี้ไม่แน่ใจว่าใช่ป่ะแต่ผมว่าใช่นะเพราะว่า ภายในมันเป็นสีดำ นะครับ2ลูกนะ CRBB แล้วก็จะมีเป็นบูท ประคองอยู่ด้านในนะครับด้านในเฟือง2อันนะ อันนี้เขาจะมี เบ้านะใส่ให้มันถูกทางนะแกะมาไงใส่ไปอย่างนั้นนะครับ ใส่ผิดทางแตกเสียหายยุ่งนะครับ ก็ลูกปืนระบุมา7ลูกนะ เดี๋ยวมานับกันว่ามัน7ลูกจริงไหมเดี๋ยวค่อยดูไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ชุดตัวหนอนนะครับ ยังเป็น โลหะอยู่นะน่าจะเป็นอลูมิเนียม น่าจะเป็นอลูมิเนียมนะมีลูกปืนมาให้ด้วย1ลูกนะครับ ข้างนี้1ลูกอีกข้างหนึ่งเป็นบูท นะอยู่ในเอ่ย ข้างนี้นี่ข้างหนึ่งเป็นบูทนะครับ ข้างหนึ่งเป็นบูทพลาสติกนะครับนี่ ข้างนี้เป็นลูกปืนอีกข้างเป็นบูทพลาสติกนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมจะเปลี่ยนใส่ลูกปืน ต่อไปนะครับ เสานะก็น่าจะเป็นอลูเช่นกัน นะครับเบาเบามากมีลูกปืน1ลูกนะครับ เบานะครับ แต่รับประกันนะว่าแข็งแรงแน่นอนนะผมว่าแข็งแรงนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ตัวไหนดีเอ่ย ตัวไหนดีเอ่ย ชุดกด เบรกกับชุดจานเตะเป็นอลูมิเนียม นะครับ เบานะทำน่าจะลดน้ำหนักครับ มันเบาขึ้นน่ะแต่ว่า จะคิดว่าไม่แข็งแรงก็ไม่ใช่ผมว่ามันแข็งแรงพอตัวเลยล่ะนะครับ อ่ะก็น่าจะประมาณนี้เนาะ ลูกปืนระบุมา7ลูกเดี๋ยวมานับกันอ๋อลืมตัวนี้ดีกว่าทีวิง ทีวิงเนี่ยไหม ทีวิงตัวน่าจะเล็กกว่าชาวบ้านชาวช่องเขานะฮะ ทีวิงนะนี่มีของทาทูล่าเทียบนะครับ ของทาทูล่านะครับจะ ใหญ่กว่า มั้ง ใหญ่กว่าดิ เนาะหรือเท่ากันวะ ใหญ่กว่าครับของทาทูล่าใหญ่กว่านะ ของทาทูล่าใหญ่กว่า นะครับ แล้วก็ตรงจุดเขาควายนะครับ ใส่เขาควาย นะครับ เป็นเขาควายตัวเล็กนิดเดียวเอง นะ ตัวเล็กนิดเดียวเอง แล้วล็อกเขาควายนะครับตรงนี้ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ ให้มาเป็นสลัก1ตัวกับโอลิง1ตัว นะครับ สลัก1ตัวเหมือนของซีเรียนเป๊ะเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมมองเป็นจุดอ่อนเลยนะ มองเป็นจุดอ่อนนะ เพราะว่าถ้าอนาคตนี่ ใช้ไปยางโอลิงขาดนะฮะ อยู่ดีๆขาดผึ่งขึ้นมานะสลักหายนี่หาอะไรกันวุ่นวายอยู่พอสมควรนะฮะ อะไรน่าจะหายากพอสมควรนะสำหรับเจ้าตัวใหม่นี่แต่คนที่เล่นตัวเก่าคงไม่ต้องห่วงนะ นะครับ ก็เดี๋ยวผมไม่รู้ว่า แต่ถ้าเอาทีวิงใส่คงใส่ด้วยกันไม่ได้หรอกเพราะว่า ของทาทูล่าใหญ่กว่านะฮะเดี๋ยวมันจะไป โดนขอบข้างๆนะแต่ว่าตัว body เนี่ยตรงเนี้ยมันแกะเปลี่ยนได้ผมไม่รู้ว่ามันจะเปลี่ยนกันได้เปล่านะ เดี๋ยวอนาคตนะครับ ถ้าล้างลอกเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดู นะครับแต่ไม่น่าจะใส่ได้อะผมว่ามันหนากว่ากันนะ ไม่น่าจะใส่ได้อะมันหนากว่านะ ไม่เอาเราใช้เดิมๆเนี่ยฮะ <laughs> อย่าไปโมอะไรเยอะนะ นะก็โอเคก็น่าจะประมาณนี้นะ อ่ะลูกปืน7ลูกระบุมามีตรงไหนบ้างนะ อ่ะมี ที่ฝานี่1นะครับ นี่ครับประคองพีเนียน2ครับเป็น3ลูก ตรงนี้เป็น4นะครับนี่4อันนี้5นะครับ แล้วก็ที่ฝาข้างเป็น6นะครับแล้วก็ที่สปูลเป็น7ลูก นะเป็น7ลูกนะครับเนี่ยกล้องไม่ค่อยโฟกัสนะ7ลูกนะครับ ก็ ตรงตามที่ระบุมาแต่นะครับ รีวิวจัดเต็มนะครับ จะไม่โมก็ไม่ได้นะครับ มันให้เป็นบูทมานะครับที่ตัวหนอนนะครับ1ตัวนะให้เป็นบูทมานะ ผมจะเปลี่ยนเป็นลูกปืนนะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็นลูกปืน นะครับ กล้องไม่โฟกัสนะ จะเปลี่ยนเป็นลูกปืนนะ ไซส์ที่ใช้ก็คือ นะครับ วงนอกนะครับ 6.9 นะครับ 6.99 น่าจะ7มิลนะ7มิลแล้วกันตีเป็น7มิล นะครับวงใน 3.95 นะครับ แล้วก็ความหนานะครับ ปึ๊บ 2.48 นะครับประมาณนี้นะ1ลูกแล้ว7ลูกตอนนี้เป็น8ลูกแล้ว ที่ knob ล่ะ knob ให้อะไรวะ เดี๋ยวแกะ knob ดูดีกว่าว่า knob น่าจะเป็นบูทแหละดูแล้วอ่ะ เดี๋ยวแกะดู นะผมว่าน่าจะเป็นบูทแหละ พอระบุมา7นะฮะ ครบแล้วด้วย สักครู่นะ เกี่ยวยาวนะ อ๋อให้มาเป็นบูทนะครับ นี่ครับ ให้มาเป็นบูทนะ ทั้งข้างบนข้างล่างเลยนะครับให้มาเป็นบูทนะครับ บูทก็น่าจะขนาดเท่ากับลูกปืนตัวนี้นะ น่าจะขนาดเท่ากันนะครับ กล้องไม่โฟกัสนะแป๊บหนึ่งน่าจะขนาดเท่ากันนะ อ่ะสรุปแล้ว เปลี่ยนบูทที่ knob ด้วยเลยดีกว่านะครับ เปลี่ยนไปด้วยเลยนะ ก็เลยลูกปืนไซส์เดียวกันนี่แหละ นะครับ อีก4ลูกนะฮะตอนนี้ เราสามารถเพิ่มลูกปืนได้อีก5ลูกนะ จาก7ลูกนะครับเพิ่มได้อีก5เป็น12ลูกนะ โอ้โห จะลื่นกันไปไหนนะ อ่ะโอเค ก็น่าจะประมาณนี้นะ สำหรับภายในนะครับความแข็งแรงของเขานะ อ่ะเดี๋ยวขอเวลาประกอบรอกสักครู่นะพร้อมกับอัปเกรดอ๋อเดี๋ยวอีกชุดหนึ่งชุดผ้าเบรกนะครับตัวนี้มันเล็กนะผมจะเปลี่ยนเป็นคาร์บอนแผ่นคาร์บอนนะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็นแผ่นคาร์บอน อีกแผ่นหนึ่งนะครับ ซึ่งตัวบนก็เป็นคาร์บอนอยู่แล้วนะเดี๋ยวใส่คาร์บอน2แผ่นเลยนะเผื่อว่ามันจะเนียนๆหน่อยนะครับ เดิมๆอาจจะไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะครับ นะเดี๋ยวผมลองดูนะครับนะยังไงเดี๋ยวลองมาแจ้งดู แผ่นมันหนาเท่ากันไหมเนี่ย เดี๋ยวลองวัดดูก่อน แผ่นเดิมหนา 0.9 นะครับ แผ่นที่ผมมี 0.6 นิดเดียวไม่เป็นไรนะพอใช้ได้ อ่ะเดี๋ยวขอประกอบรอกสักครู่นะครับ อ่ะโอเคครับประกอบรอกเสร็จแล้วนะฮะก็ เจ้า Alpha SV TW ครับ 2021 นะครับตัวนี้ ได้มีการอัปเกรดนะครับ เพิ่มลูกปืนไปอีก5ลูกครับที่น็อบ4ลูกนะแล้วก็ที่เฟืองตัวหนอนไปอีก1ลูกนะฮะ แล้วก็เปลี่ยนผ้าเบรกตัวล่างเป็นคาร์บอนนะครับ ตอนนี้ก็รอกผมก็หมุนเนียนขึ้นอีกนิดนึงนะครับนิดนึงนิดนึง นะหมุนเลื่อนอีกนิดนึงนะครับ ก็ เบรกก็น่าจะเถื่อนขึ้นนิดๆ <laughs> นะครับน่าจะเนียนขึ้นเลยนะมันอย่าไปบิดอย่างนี้นะเวลาเช็คเบรกนะให้ใส่สายแล้วดึงนะ พยายามอย่าไปจับหรือบิดอย่างนี้นะมันจะส่งผลเสียหลายอย่างนะครับ ถามมันทำได้ครับรอกคุณอยากทำอะไรก็ทำนะแต่ว่าผมไม่ทำนะ <laughs> นะครับนี่ครับ อ่ะก็โอเคเนาะ สำหรับเจ้า Alpha SV TW นะครับ 2021 นะก็ นานๆนะครับน่าจะได้ข้อมูลดีๆนะครับนะก็แนวทางการอัปเกรดนะครับ แล้วก็อะไรอีกหลายๆอย่างนะจากคลิปนี้นะ ถ้าเป็นประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับนะเป็นกำลังใจให้กันนิดนึงนะสำหรับนาๆท่านใดนะครับ สนใจนะอยากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของนะก็ไปหาดูนะตามร้านอุปกรณ์ตกปลาทั่วไปหรือจะหาจับมือสองในเพจก็ได้นะ บอกตรงๆเลยว่าน่าใช้มากนะครับน่าใช้มากนะ ส่วนข้อสังเกตก็ตรงจุดนี้นะจุดที่วิ่งนะฮะ นะตรงจุดนี้นะ ก็ดูแลรักษามันหน่อยนะก็ มันค่อนข้างทำมาเปราะบางไปหน่อยตรงนี้นะ ค่อนข้างเสี่ยงกับการหลุดการหายนะ แต่โดยรวมรอกตัวนี้โอเคเลยนะครับโอเคเลย นะเดี๋ยวมีโอกาสไปทดลองใช้จะ มีคลิปให้ดูหรือเปล่านี่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะ <laughs> หาเวลาทำให้นะก็วันนี้ น่าจะประมาณนี้นะสำหรับเจ้า Alpha SV TW 2021 นะ ก็วันนี้ผมน้าเต่านะขอลาไปก่อนนะฮะ ครั้งหน้านะฮะจะเป็นรีวิวรอกอะไรนะฮะก็ request กันเข้ามาได้นะ อยากให้ทำตัวไหนนะถ้ามีโอกาสจะทำให้นะครับ นะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันครั้งหน้านะครับกับช่องตกปลากับน้าเต่านะครับสวัสดีครับ
Holy moly, moly, moly.